เปิดอาณาจักรแคริงตันมากกว่าแค่สนามซ้อม สวัสดีครับทุกท่าน พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามักจะนึกถึงโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เต็มไปด้วยเสียงเชียร์และประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังความสำเร็จและชัยชนะเหล่านั้นมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนห้องเครื่อง หรือโรงงานผลิตนักเตะระดับโลก ที่น้อยคนนักจะได้เข้าไปสัมผัส สถานที่แห่งนั้นก็คือแคริงตันครับ เรื่องราวของแคริงตันเริ่มต้นขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ศตวรรษใหม่ ในปีคศ 2000 ขณะที่โลกกำลังตื่นเต้นกับยุคมิลเลนเนียม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็กำลังวางรากฐานแห่งความสำเร็จสำหรับอนาคต พวกเขาทุ่มงบประมาณมหาศาลถึง 60 ล้านปอนด์เพื่อสร้างศูนย์ฝึกซ้อมที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกขึ้นมาบนพื้นที่ในเมืองแคริงตัน และแล้วในปี 2002 ประตูของ Trafford Training Center หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าแคริงตันก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการ มันไม่ใช่แค่สนามซ้อมธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคืออาณาจักรขนาดย่อมที่ถูกออกแบบเพื่อสร้างสุดยอดนักเตะ ลองจินตนาการตามนะครับ ภายในอาคารหลักสองชั้นที่ตั้งตระหง่าน คือศูนย์รวมของวิทยาศาสตร์การกีฬาขั้นสูง ทั้งโรงยิมขนาดมหึมาที่นักเตะใช้สร้างกล้ามเนื้อ ลู่วิ่งในร่มสระว่ายน้ำสำหรับฟื้นฟูร่างกาย ไปจนถึงห้องซาวน่าและสปา เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดล้า ที่นี่ทุกตารางนิ้วถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายเดียว คือการทำให้ร่างกายของนักเตะสมบูรณ์แบบที่สุด แต่หัวใจที่แท้จริงของแคริงตันอยู่ที่ผืนหญ้าสีเขียวขจีด้านนอกครับ ที่นี่มีสนามฟุตบอลมากถึง 14 สนาม เป็นสนามหญ้าจริง 12 สนาม ที่ได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถัน ให้เหมือนกับพื้นสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ผิดเพี้ยน เพื่อให้นักเตะคุ้นเคยกับทุกสัมผัส ที่นี่คือที่ที่แท็กติกต่างๆ ถูกซ้อมแล้วซ้อมเล่า ลูกยิงมหัศจรรย์ถูกฝึกฝนจนกลายเป็นสัญชาตญาณ และดาวรุ่งดวงใหม่ได้ขัดเกลาฝีเท้าเคียงข้างกับรุ่นพี่ระดับตำนาน กาลเวลาผ่านไป โลกของฟุตบอลไม่เคยหยุดนิ่ง แคริงตันเองก็เช่นกัน เมื่อไม่นานมานี้สโมสรได้ตัดสินใจทุ่มงบอีก 50 ล้านปอนด์เพื่อยกเครื่องอาณาจักรแห่งนี้ครั้งใหญ่ ปรับปรุงทุกส่วนให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งสำหรับทีมชาย ทีมหญิง และเหล่าเยาวชน เพื่อให้แน่ใจว่าโรงงานแห่งนี้จะยังคงผลิตนักเตะคุณภาพสูงออกสู่โลกลูกหนังได้ต่อไป และดูเหมือนว่าเรื่องราวของแคริงตันจะยังไม่จบลงง่ายๆครับ เพราะมีเสียงลือมาว่าสโมสรกำลังมีแผนที่จะสร้างศูนย์ฝึกซ้อมแห่งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยกว่าเดิมอีกในอนาคต ดังนั้นแคริงตันจึงเป็นมากกว่าแค่สนามซ้อมครับ มันคือสถานที่แห่งความทุ่มเท คือจุดกำเนิดของกลยุทธ์ คือบ้านที่หล่อหลอมจิตวิญญาณปีศาจแดง และเป็นเบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดที่เราได้เห็นในสนาม มันคือตำนานที่ยังคงดำเนินต่อไปครับ